มีน้ำไหม มีพี่หมวย เพราะว่าวันหนึ่งถ้าขวัญ ติดงานหรือว่าไม่มาหนูกลัวเจ้าภาพจะขอเรื่องนี้มาแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่หนูกลัวมากๆแล้วหนูก็เครียดหนูกลัวว่า คือฉากอะมันต้องมันต้องคือทุกคนคิดดูนะลิเกอะเขาจะนั่งอยู่ข้างหลัง หน้าเวทีใช่ไหมแล้วเราต้องเล่นอะเราต้องเล่นตรงนั้นอะแล้วเราจะเล่นยังไงให้ออกมาดีเล่นยังไงให้คนดูชอบ คือมันหนูอะกดดันตัวเองซึ่ง เมื่อวานอ่าหนูก็ลงไปข้างล่างตอนลิเกเลิกนะก็จะมีน้ำไหม มีพี่หมวยแล้วก็มีพี่น้ำเขาบอกว่าหญิงอะเล่นดีเห็นไหมเนี่ยเล่นขำมากเลยเล่นออกมาดีมากเลยหญิงอะต้องมั่นใจในตัวเองนะอย่ากังวลอย่าเครียดเขาก็ให้กำลังใจหญิงอะเนาะหญิงก็เออหญิงก็ดีใจ จริงหนูดีใจซึ่งซึ่งก่อนอันเนี้ยตอนรำเพลงหรือว่าเต้นแขกหรือว่าออกแขกอะไรเงี้ยหนูจะอยู่เงี้ยหน้าหนูจะแบบคิ้วขมวดหนูจะเครียดอะเพราะว่ามันจะใกล้เล่นลิเกแล้วอะ จริง หนูกังวลมาก ต้องลงยอดเลย ขอบคุณค่ะ หนูก็ยังร้องไม่ได้อยู่ดีอะหนูก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิม จริงๆมันต้องร้องยังไงนะเดี๋ยวก่อน หญิง เขาบอกว่าแค่หญิงอะมั่นใจตัวเองคือตัวเองก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วอะนะพี่ๆเขาพูดกันแบบน้าใหม่ก็บอกคือตัวเองมีของอยู่แล้วอะมีความสามารถอยู่แล้วอะเวลาเล่นลิเกอะต้องมั่นใจดิเออแบบทำออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูดูก่อนว่ามันจริงๆมันต้องร้องยังไง อายารัก อาจัง ขอบคุณค่ะน้องหญิงเหรอเมื่อคืนเขียวไม่เป็นไรเลยขาไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่ปวดไม่เขียวไม่ระบม แต่แค่รู้สึกไอ้นี่เฉยๆรู้สึกปวดหัวไหล่อะ รู้สึกปวดหัวไหล่เฉยๆเมื่อยมันเมื่อย มันจะเป็นมันจะตายมันไม่ตาย
ซื้ออะไรกูยังภาคภูมิใจในชีวิตเลยแม่คิดดูสินะ
มีน้ำไหม มีพี่หมวย เพราะว่าวันหนึ่งถ้าขวัญ ติดงานหรือว่าไม่มาหนูกลัวเจ้าภาพจะขอเรื่องนี้มาแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่หนูกลัวมากๆแล้วหนูก็เครียดหนูกลัวว่า คือฉากอะมันต้องมันต้องคือทุกคนคิดดูนะลิเกอะเขาจะนั่งอยู่ข้างหลัง หน้าเวทีใช่ไหมแล้วเราต้องเล่นอะเราต้องเล่นตรงนั้นอะแล้วเราจะเล่นยังไงให้ออกมาดีเล่นยังไงให้คนดูชอบ คือมันหนูอะกดดันตัวเองซึ่ง เมื่อวานอ่าหนูก็ลงไปข้างล่างตอนลิเกเลิกนะก็จะมีน้ำไหม มีพี่หมวยแล้วก็มีพี่น้ำเขาบอกว่าหญิงอะเล่นดีเห็นไหมเนี่ยเล่นขำมากเลยเล่นออกมาดีมากเลยหญิงอะต้องมั่นใจในตัวเองนะอย่ากังวลอย่าเครียดเขาก็ให้กำลังใจหญิงอะเนาะ